สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ เมื่อ สอง วันก่อนได้ทำพอดแคสต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ bias หรือความลำเอียงที่เกิดขึ้นจากการประเมินผลงานของหัวหน้านะครับที่มีต่อลูกน้อง ก็มีท่านผู้ฟังนะครับเขียนมาสอบถามว่าเอ๊ะแล้วเวลาเราเลือกพนักงานเข้าทำงานเนี่ยเช่นการสัมภาษณ์การตัดสินใจว่าจะเลือกใครเข้าทำงานเนี่ยมันน่าจะมี bias ไหมสำหรับคนที่นั่งสัมภาษณ์อยู่ แล้วมันเป็น bias หรือความลำเอียงในลักษณะเดียวกันหรือไม่เอ่อก็เลยเป็นคำถามที่น่าสนใจผมก็เลยไปหาคำตอบมานะครับโดยที่อาศัยจากประสบการณ์ส่วนหนึ่งแล้วก็หลักการเรื่องของ recruitment and selection ส่วนหนึ่งเนี่ยมาตอบคำถามนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่เอามาเล่าสู่กันฟังได้ก็เลยทำเป็นพอดแคสต์ตอนนี้ขึ้นมานะครับว่าด้วยความลำเอียงของการคัดเลือกคน การคัดเลือกคนจริงๆถ้าจะเทียบกันระหว่างการ selection นะฮะกับการทำประเมินผลงานเนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่าตอนที่เรากำลังสรรหาคัดเลือกเนี่ยเราไม่รู้จักพนักงานคนนั้นเลย รู้จักได้เต็มที่ก็จากใบสมัครจากข้อมูลต่างๆที่เขาให้เรามาหรือที่เราค้นเจอนะครับแต่กลับเรื่องของการประเมินผลงานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรารู้จักพนักงานคนนั้นดีอยู่แล้วโดยเฉพาะถ้าเราเป็นผู้จัดการหรือเป็นหัวหน้าของพนักงานคนนั้นเราจะรู้ดีเลยว่าทำงานด้วยกันมาครบปีเนี่ยคนนี้เป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเรื่องของความลำเอียงที่มันเกิดขึ้นมันจะต่างกันละนะฮะต่างกันตรงที่เรารู้จักกับที่เราไม่รู้จักนี่แหละมันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน เอ่อ เรื่องของการสรรหาคัดเลือกเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ในมุมของ bias นะครับหรือว่าความลำเอียงที่มักจะเกิดขึ้นในระหว่างขั้นตอนการคัดเลือกพนักงานโดยเฉพาะการอ่านการสัมภาษณ์อะไรต่างๆในการคัดเลือกนะครับเรามักจะมีประเด็นดังต่อไปนี้นะครับก็คือตัวแรกสุดก็คือเรามักจะใช้ความรู้สึกตัดสินจากสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินนะจากผู้สมัครโดยเฉพาะเรื่องของความประทับใจแรกพบเนี่ยตัวนี้สร้างความรู้สึก bias อย่างมากทีเดียวคือ ผู้จัดการบางคนเนี่ยเขาชอบอยู่แล้วเขาชอบคนที่แต่งตัวดีเขาชอบคนที่แบบผมเผ้าเรียบร้อยไม่ได้แบบมาเป็น เคป๊อป ออกมาแบบที่หัวไม่ค่อยได้หวีอะไรเงี้ยนะฮะคือบางคนมันมีความรู้สึกอย่างนั้นน่ะพอเด็กหรือว่าไม่เด็กอะฮะพนักงานที่จะสมัครงานกับเราเนี่ยมาทำงานมาสัมภาษณ์กับเราสิ่งที่เขามาเขาก็แต่งตัวตามสไตล์ของเขาแต่ปรากฏว่าด้วยความ bias ด้วยความรู้สึกเรื่องของประทับใจแรกพบเนี่ยมองเห็นปุ๊บก็ตัดสินทันทีว่าคนนี้ไม่เหมาะ แค่เพียงแค่การแต่งกายนะครับในทางตรงกันข้ามเด็กบางคนนี่แต่งตัวดีมากเรียบร้อยสุภาพพอเดินเข้ามายังไม่ทันคุยกันเลยในใจก็ตัดสินแล้วว่าเราจะรับเด็กคนนี้แน่นอนอันนี้เรียกว่าเป็น first impression bias เต็มๆซึ่งตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับในแง่ของการคัดเลือกโดยเฉพาะเรื่องของการสัมภาษณ์ตามมาพอหลังจากที่เรารู้แล้วว่าแต่งกายดีนะบางคน แต่งกายดูเฉยๆเรียบๆแต่พอได้คุยเท่านั้นแหละฮะมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้น่าสนใจน่ารับเข้าทำงานสิ่งที่คุยก็คืออะไรฮะเขาคุยในประเด็นที่เราชอบประเด็นที่ผู้สัมภาษณ์ชอบมากนะเหมือนกับเด็กเขาจับประเด็นได้นะครับว่าเราชอบอะไรเขาก็พยายามที่จะโม้พยายามที่จะอวยเราคล้ายๆแบบนั้นอวยไปอวยมาเรารู้สึก happy กับเด็กคนนี้เพราะว่าคุยแล้วมันถูกอกถูกใจไปซะทุกเรื่องเขารู้ใจเราไปหมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเอามาเป็นลูกน้องเราน่าจะดีเนาะนั่นความลำเอียงครับเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะในเคสที่สองก็คือหลังจากคุยกันก็คือตัวนี้เรามักจะเรียกเป็นภาษาทางการว่าเป็น similarity bias ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกเหมือนนะฮะเราเขาเหมือนเราไม่ว่าจะเป็นความชอบเหมือนกันจบจากโรงเรียนเดียวกันเป็นศิษย์เก่าที่เดียวกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันสิ่งเหล่านี้มันเกิด bias โดยที่เราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้แต่มันมีผลในการคัดเลือกคนเข้าทำงานแน่นอนละ นี่คือตัวที่สองนะครับตัวที่สามตามมาก็อาจจะเป็นเรื่องของประสบการณ์คือบางครั้งเราอ่านเรซูเม่นะฮะเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เคยทำงานที่บริษัทใหญ่ขนาดนี้มาก่อนแล้วก็เป็นบริษัทที่มีความสำเร็จสูงมากดังนั้นถ้าพนักงานคนไหนจบหรือออกมาจากบริษัทเนี้ยนั่นแสดงว่าเฮ้ยเขาต้องเป็นมือดีแน่ๆเลย bias แล้วนะฮะความคิดแบบนี้ก็เริ่มลำเอียงแล้วว่าอ๋อเขาก็จะตีความไปเลยว่าเด็กคนนี้จะต้องเก่งจะต้องเลิศเพราะอะไรเพราะมาจากบริษัทที่เลิศ อันนี้อาจจะไม่เสมอไปนะครับมุมนี้ก็เป็นเรื่องของ experience ในอดีตที่เรามีความรู้สึกว่าเขามีประสบการณ์ที่ดีจากบริษัทนั้นก็เลยเอามาตัดสินใจว่าน่าจะมาสร้างผลงานที่ดีกับบริษัทเราเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นอีกอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าจะเป็น bias ตัวที่สาม ตัวที่สี่จะเป็นเรื่องของ recommendation นะฮะคืออย่างเช่นสมมุติว่าเราต้องการ confirm นะครับว่าผู้สมัครคนนี้เขาโอเคจริงไหมเราก็แทนที่เราจะถามเยอะๆเรากลับไปถามคนที่สนิทกับเราคนที่มองเห็นในมุมคล้ายๆกับที่เรามองก็อาจจะเป็นรุ่นพี่เราก็ได้ที่เราสนิทนะฮะก็จะโทรไปเฮ้ยพี่เมื่อวานคุยกับเด็กคนนี้เห็นพี่คุยด้วยแล้วเป็นยังไงบ้างคือถ้าเราคอเดียวกันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยโอเคเลยเด็กคนนี้รับเข้ามาได้เลย พอได้ยินคำนี้ปั๊บเนี่ยมันก็คิดทันทีว่าเออมันเข้าล็อกเดียวกับเราเลย อ่าคนนี้เชื่อมั่นได้ละเพราะอะไรเพราะอีกคนนึงเขาแสดงความเห็นเหมือนกับเราเป๊ะแต่เชื่อไหมฮะถ้าสมมติไปถามพี่อีกคนนึงแล้วพี่อีกคนนึงตอบว่าเฮ้ยไม่ดีเราจะเชื่อไหมฮะถ้าเรามีความรู้สึกที่ดีเราจะบอกว่าโอ้พี่เขาอาจจะมองไม่ครบถ้วนเดี๋ยวไปถามอีกคนนึงดีกว่าคือพูดง่ายๆหาจนกระทั่งมี confirm ตรงกับเราอะเพราะไงเพราะใจเรารับไปแล้วไงครับเพียงแต่หาอีกคนนึงมา confirm เพื่ออะไรฮะเพื่อจะได้มี หลักฐานชัดเจนว่าที่เรารับเข้ามานะไม่ใช่เราตัดสินใจเองนะเราตัดสินใจโดยพื้นฐานว่ามีพี่อีกคนหนึ่งเขาเอ่อแล้วก็ recommend มาให้แล้วเขาเชื่อมั่นมากว่าคนนี้โอเคเราก็เลยรับเข้ามานี่ก็เป็น bias อีกตัวหนึ่งนะครับอีกประเภทหนึ่งของ bias เราเรียกเขาว่า overconfident bias ก็คือผู้คัดเลือกอะฮะเขามีความมั่นใจในตัวเองมากโดยเฉพาะสิ่งที่เขาประสบมาหรือประสบการณ์ในอดีตที่เขาผ่านมาเขามีความรู้สึกเขาหาคนมาเยอะเขาสัมภาษณ์คนมาก็เยอะเขาดูคนมาก็เยอะดังนั้นเขามั่นใจได้ว่าสิ่งที่เขาดูคนที่เขาดูเนี่ยแม่นยำมากเป๊ะมากรับเข้ามาแล้วเป็นยังไงให้เชื่อมือเขาทั้งๆที่บางทีกรรมการในการสัมภาษณ์เนี่ยนะครับสองในสามนะฮะก็คือสองคนทั้งคู่เนี่ยนะฮะ ยืนกรานว่าคนนี้ไม่ดีเลยด้วยเหตุผลต่างๆก็ยกมาพยายามที่จะหาข้อเท็จจริงมาค้านแต่ตัว manager อีกคนหนึ่งที่เป็นคนเรียกว่ามั่นใจมากในการหาคนเนี่ยเขาจะตอบทันทีเลยว่าเชื่อผมสิคนนี้ดีแล้วล่ะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผมเจอมาเนี่ยคนเนี้ยทำอะไรต่างๆนานาด้วยการพูดการจาก็จะมีเหตุผลต่างๆมาอ้างอิงนะครับด้วยความมั่นใจในตัวเองสูงจนเกินไปจนไม่ฟังคนข้างๆก็อาจจะเป็นเหตุได้เหมือนกันนะครับที่ทำให้เราหาคนผิดเข้ามาอีกนี่ก็คือ bias อีกตัวหนึ่งนะครับ bias ประเภทสุดท้ายที่เรามักจะได้ยินเสมอเราจะเรียกว่า stereotype bias ก็คือมี บางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวนะครับว่าจริงๆเราก็มีความลำเอียงที่เกิดขึ้นในจิตใจเราโดยเฉพาะกับอาจจะเป็นเพศหรืออายุนะบางคนเราได้ยินแค่ชื่อได้ยินนามสกุลแต่ยังไม่ทันเห็นอายุเลยพอเดินเข้ามาในห้องสัมภาษณ์ปุ๊บโอ้ทำไมดูเด็กจังอย่างเงี้ย เราก็เริ่ม bias ละโอ้เด็กขนาดนี้จะมีประสบการณ์จริงหรือหรือเออทำไมอายุเยอะจังอายุเยอะขนาดนี้แล้วจะไหวหรือทำงานแบบนี้เป็นต้นสิ่งเหล่านี้ที่เราคิดออกมาเมื่อกี้ที่ผมพูดนะครับมันคือ stereotype ทั้งสิ้นซึ่งจริงๆแล้วในประเทศไทยเราเองอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชื้อชาติศาสนาสีผิวเนี่ยคนไทยเองยังน้อยนะครับในประเด็นนี้แต่ส่วนใหญ่ประเทศเรามักจะมี bias ในมุมของความเชื่อมากกว่าเช่นจบจากที่โน่นจบจากที่นี่ก็คือเรื่องของการศึกษาสถาบันการศึกษาอายุตัวอย่างเงี้ยฮะมักจะมี bias ซ่อนๆอยู่โดยที่บางครั้งผู้สัมภาษณ์อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะครับว่านี่เรากำลัง bias อยู่หรือว่ามีความลำเอียงที่จะเลือกปฏิบัติเลือกคนแบบที่ไม่ไม่ได้ดูความเหมาะสมทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับถามว่าแล้ว bias พวกนี้ถ้ามีมันจะเกิดผลอะไรขึ้นคำตอบก็คือผลโดยตรงเลยเราจะได้พนักงานที่อาจจะไม่ได้เหมาะกับการทำงานที่นี่แต่เป็นพนักงานที่ ตรงจริตกับเรามากกว่าเขาอาจจะสร้างผลงานไม่ได้แต่สร้างความประทับใจแรกพบให้เรารู้สึกว่าเราอยากทำงานกับเขาก็ได้เคยเจอไหมล่ะฮะเรารับเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าช่วงสัมภาษณ์เนี่ยคุยกันรู้เรื่อง รู้สึกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันได้เป็นเป็นลูกน้องเราได้ดีแน่นอนแต่พอทำงานผ่านไปได้ไม่นานเองอะครับไลน์ก็ออกแล้วฮะความคิดเห็นอะไรต่างๆนานาเกิดพฤติกรรมต่างๆซึ่งมันสวนทางกับสิ่งที่เราเคยพิจารณาในช่วงสัมภาษณ์ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วมันพอมีเวลาในช่วงทดลองงานนะครับแนะนำว่าก็เราเรียกว่าเราคงต้องไม่ให้ผ่านทดลองงานมิฉะนั้นแล้วจะเป็นภาระให้กับองค์กรท่านในอนาคตทันทีก็คงเคยเห็นนะครับว่าเรายืนว่าเอานะไม่เป็นไรรับเข้ามาละให้เขาอยู่ต่อตัดสินใจแบบนี้ที่ไรเด็กคนนั้นหรือพนักงานคนนั้นมักจะเป็นตัวก่อวอร์ดปัญหาต่างๆให้เกิดขึ้นในบริษัทตามมาอีกเยอะแล้วพอมันหลุดช่วงทดลองงานไปแล้วเนี่ยคราวนี้มันมันยากละที่จะคุยกับเขาในเรื่องของผลงานในเรื่องของการที่จะไม่ให้เขาอยู่ต่อเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากเพราะฉะนั้นการเลือกคนควรจะเฟ้นให้ดีนะตำราทางด้าน เอช อาร์ ส่วนใหญ่ที่เขียนเนี่ยเรื่องของการสรรหาคัดเลือกเขายังพยายามย้ำว่าให้เลือกดีๆให้ใช้เวลาให้เหมาะที่สุดให้ เรียกว่าเข้มเข้มที่สุดนะครับอย่าตัดสินใจเร็วเกินไปแต่การที่จะเอาพนักงานออกหรือว่าใครที่ทำไม่ดีแล้วควรจะออกเนี่ยอันเนี้ยไม่ควรจะรีรอควรจะตัดสินใจแล้ว เป๊ะเลยแล้วก็ให้เขาออกไปเลยอันนั้นน่าจะเร็วที่สุดส่วนการเลือกคนถ้ามันพอมีเวลาแล้วเรามีการวางแผนอย่างดีเนี่ยนะครับมันพอที่จะใช้เวลาในการเฟ้นในการคัดเลือกได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือในการป้องกัน bias ทั้งหมดที่เมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยผมว่าเราคงต้องมีวิธีการในการเก็บข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆเวลาเราสัมภาษณ์ก็คงต้องมีการตั้งคำถามให้ชัดเจนว่าคำถามประเด็นไหนจะถามเพื่อตอบอะไรแล้วถ้าเด็กคนนี้ตอบประเด็นแบบนี้ ลอจิกไม่ค่อยตรงกับแนวทางที่เรากำหนดไว้จะต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาคุยกันโดยตัดเอาความรู้สึกทิ้ง ในคณะกรรมการสัมภาษณ์น่าจะเปิดใจคุยกันได้นะครับชี้ให้เห็นว่านี่ไงคุณกำลัง bias นะอย่างเช่นเนี่ยผมว่าเนี่ยเขาเขาเก่งนะเพราะเขาจบจากที่นั่นมาอ่านละคำพูดแบบนี้เป็นคำพูดที่ไม่ควรจะเอามาพิสูจน์ว่าคนนี้เก่งจริงๆเพราะเป็นการจบจากที่นู่นที่นี่หรือว่าเนี่ยเขายังอายุน้อยเกินไปเขาไม่ได้ทำงานที่นี่ได้แบบนี้ก็ยังเป็น bias เหมือนกันถ้าเราสามารถเปิดใจคุยกันได้แบบนี้มันก็จะลดเรื่องของ bias หรือความลำเอียงต่างๆที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังลงไปได้ผลสุดท้ายเราจะได้คนดีคนที่เหมาะสมคนที่เก่งนะฮะสำหรับองค์กรของเราได้อย่างแน่นอนก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับ